ทีดีดีเซเว่นมัมเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารให้ทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษ พรีเมียร์ลีก บอร์นมัธ เอ เอฟ ซี เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ ห้าหนึ่ง ผลฟุตบอลอิตาลีซีเรียอา เวเนเซียแพ้เอซีมิลาน ศูนย์สอง โคโมชนะเจนัว หนึ่งศูนย์ ฟิออเรนติน่าชนะเอมโปลี สองหนึ่ง อินเตอร์มิลานแพ้ เอ เอส โรม่า ศูนย์หนึ่ง ยูเวนตุสชนะมอนซา สองศูนย์ นาโปลีชนะโตริโน สองศูนย์ อาตาลันตาเสมอเลเช่ หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลสเปนลาลีกา บียาร์เรอัลชนะ อาร์ ซี ดี เอสปันยอล หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน วี เอฟ แอล โบคุมเสมอยูเนียนเบอร์ลิน หนึ่งหนึ่ง แวร์เดอร์เบรเมนเสมอซังเปาลี ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีกหนึ่ง อองเช่แพ้ลีน ศูนย์สอง ลองแพ้โอแซ ศูนย์สี่ นองเสมอตูลูส ศูนย์ศูนย์ มองปริเย่เสมอแรง ศูนย์ศูนย์ มักเซชนะเบส สี่หนึ่ง ผลฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีกาสอง ไกเซอร์สเลาเทิร์นชนะชาเก้ ศูนย์สี่ ผล สองหนึ่ง ฮัมบูร์ก เอส วี แพ้คาสลู เอส ซี หนึ่งสอง ฮันโวเก้าหก ชนะโคโรส หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาลีกา กานิสตันเฮลซิงกิ แพ้คูพีเอส หนึ่งสอง ไอ เอฟ เค มาเรียฮาม ชนะอิเวสเทมเปเล่ สามสอง ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอเรดิวิซี ฟอร์ทูน่าซิสตาร์ชนะวิลเลียมทู หนึ่งศูนย์ เอส ซี ฮีเลนวีชนะ เอ็น อี ซี ไนเมเกน หนึ่งศูนย์ อาแจ็กซ์เสมอสปาร์ตารอตเตอร์ดัม หนึ่งหนึ่ง อัลมิเล่ซิตี้เสมอโกเฮดอีเกิล ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีกหนึ่ง โปฮังสตีลเลอร์ชนะ เอฟ ซี โซล หนึ่งศูนย์ กิมชอนซังมู เอฟ ซี ชนะอุนซาน เอช ดี เอฟ ซี สองศูนย์ แทจอนซิติเซนส์ เอฟ ซี ชนะกังวอน เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีกสอง กิมโป เอฟ ซี แพ้ชุนนำดากอน ศูนย์หนึ่ง ซูวอนซัมซุงบลูวิงชนะซองนำ เอฟ ซี สามสอง ปูซานไอปาร์คชนะฮาวาซอง เอฟ ซี สามสอง ผลฟุตบอลนอร์เวย์เอลีเตเซเรียนส์โรเซนบอร์กเสมอโมด ศูนย์ศูนย์ เซนเดอร์ฟอร์ยอร์ดชนะแฮมแคม สองศูนย์ คริสเตียนซุนแพ้วาเลเลนกา ศูนย์สอง เฮาเกซุนเสมอเฟรดริกสตาร์ ศูนย์ศูนย์ บรานส์ชนะไบรท์ สามสอง โบโดกริมชนะ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโล สามศูนย์ ซัสบอร์ก ศูนย์แปด แพ้ สตอมกอสเซต สองสาม ไวกิ้งเสมอทอมโซ สี่สี่ ผลฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคาน บี เค ฮักเคนเสมอฮัมมาบี้ หนึ่งหนึ่ง มอนบี้ชนะเดเกอร์ฟอร์ส สี่ สี่หนึ่ง เอ ไอ เค เฟรสติส ชนะอัพสบอร์ก สองศูนย์ ไอ เอฟ เค วานาโม แพ้ ไอ เอฟ เค นอร์โคปิง หนึ่งสาม ไอ เค ซิริอุส เอฟ เค เสมอฮัมสตัส หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ คัพ นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์สอง ผลฟุตบอลอินโดนีเซียลีกา หนึ่ง เปอร์ซิสโซโล ชนะเพอร์ซิตาแทนเกอร์แลงหนึ่งศูนย์ เปอร์ซิจาจาการ์ตาแพ้เซเมนปาดัง เอฟ ซี ศูนย์สอง ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีก โอ๊กแลนด์ เอฟ ซี ชนะเพิร์ธกลอรี่ หนึ่งศูนย์ เวสเทิร์นยูไนเต็ด เอฟ ซี ชนะซิดนีย์ เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลออสเตรเลียนิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก แบล็คคลาวด์ซิตี้ ชนะซิดนีย์ยูไนเต็ด ห้าแปด ผล สามสอง เอเปียไลท์ฮาร์ช เอฟ ซี แพ้มาโคนีสเตทไลออน ศูนย์สอง วูลองกองวูฟ ชนะ เอ็ม ที ดรูอิชทาวน์เรนเจอร์ สองหนึ่ง เซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์สยุวชนเสมอ ล็อกเดลอีเลนเดน เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์ ซิดนีย์โอลิมปิก แพ้แมนลี่ยูไนเต็ด สองห้า ผลฟุตบอลจีนฟุตบอลซูเปอร์ลีก อู่ฮั่นทีทาวชนะเทียนจินจินเหมือนไทเกอร์ สองหนึ่ง ชิงเต่าไฮนุยเสมอเหมยโจฮากา หนึ่งหนึ่ง เจ้อเจียงโปชนะชิงเต่าเวสโคส สองหนึ่ง ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท คาวาซากิฟรอนตาเล่เสมออันซาสโดฮา สองสอง สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ดเจ็ดมัม แอท จีเมล ดอท คอม ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ดบ่ายทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ